สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ วันนี้ว่าพาออกมานอกเมืองนะคะ เมืองนี้ชื่อเมืองเอราบากา อยู่ประมาณ ห้าสิบ กิโลนะคะ จากเมืองหลวง ขับรถประมาณ ห้าสิบ นาที เมืองนี้จุดเด่นของเขาก็คือปีฟาราให้มาเอง เมืองนี้จุดเด่นคือมีเรือนจำนะคะ แต่ว่าจะถ่ายให้ดูเรือนจำ ขับรถผ่านมาแล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่มีที่จอด ก็เลยต้องเลยมาเลยนะคะ แต่ว่าจะให้ดูนี่นะคะ ข้างหน้านี้นะคะ ข้างหน้านี้คือเรือนจำนะคะ สมัยก่อนเป็นเรือนจำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะ เรือนจำเป็นอย่างนี้นะคะ ที่ประเทศไอซ์แลนด์นี่เรือนจำแบบเปิดนะคะ ตอนกลางวันเขาก็จะใช้ชีวิตข้างนอกนะคะ แล้วก็ออกมาทำงานที่โรงงานข้างในนะคะ มีโรงงานแบบ โรงงานหลักก็คือโรงงานทำป้ายทะเบียนรถยนต์นะคะ เขาเป็นผู้ทำแต่เพียงผู้เดียวในประเทศนี้นะคะ ผลิตในนี้นะคะ ในเรือนจำนี้ แต่ว่าตอนนี้นะคะ สร้างเรือนจำใหม่ก็อยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงเท่าไหร่นะคะ ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะถึงเรือนจำอันใหม่แล้วก็อันใหญ่กว่านี้นะคะ แต่อันนี้ก็มี มีเขาเรียกว่าผู้ต้องขังเยอะนะคะ นักโทษเยอะที่โดนขังอยู่ที่นี่ ตอนนี้เรือนจำล้นนะคะ นักโทษล้นเรือนจำต้องรอคิวอย่างน้อยประมาณสองปีถึงจะได้เข้าเรือนจำนะคะ มันเป็นเรื่องตลกแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ นักโทษที่เขาทำผิดนะคะ เขามีสิทธิ์ที่จะรออยู่ข้างนอกนะคะ คือใช้ชีวิตปกติเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ คือเรือนจำไม่ว่าง ต้องรอจนกว่าเรือนจำจะว่างแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะเรียกให้มารายงานตัวเพื่อที่จะเข้าห้องขังนะ ห้องขังที่นี่เหมือนโรงแรมนะคะ ห้องขังที่นี่สะอาด แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะคะ แล้วนักโทษก็สามารถให้ผู้เขาเรียกว่าสามีภรรยามาเยี่ยมได้ แล้วก็ขออนุญาตนอนได้นะคะ นอนในนี้ได้ เมียสามารถเข้าไปนอนกับผัวในในในเรือนจำได้นะคะ แปลว่าเพราะว่ามันเป็นห้องพักแบบห้องใครห้องมันนะคะ เขาไม่ให้อยู่รวมกันเนาะ สิทธิมนุษยชนแบบสูงมากนะคะ ถึงเขาจะเป็นนักโทษแต่เขาก็มีสิทธิความเป็นมนุษย์นะคะ เหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นเขาแบบดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ผู้ต้องขังมีเงินเดือนด้วยนะคะ ไม่ได้ขังเฉยๆนะ ขังแบบมีเงินเดือน ติดคุกแบบมีเงินเดือน แล้วก็ สร้างอาชีพนะคะ แล้วแต่ใครอยากเรียนวิชาอะไร เขาส่งเรียนนะคะ ไม่ให้คิดฟุ้งซ่าน เป็นคุกแบบเปิดนะคะ แต่ว่าถึงเวลาต้องเขาก็เรียกเข้าไปข้างในห้องนะคะ ตอนกลางวันก็ใช้ชีวิตปกติ มาทำงาน แล้วก็ พอถึงเวลาก็กลับเข้าห้องอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อน เพื่อนของลูกชายว่านะคะ เขาทำงานอยู่ในนี้ หนึ่งคนนะคะ เพื่อนลูกชาย ทำงานอยู่ในเรือนจำนะคะ เขาเป็นเพื่อนลูกชายแล้วก็เป็นเพื่อนลูกสาวว่าด้วยเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันนะคะ เด็กๆเขารู้จักกันตั้งแต่เด็ก แล้วทีนี้เขาย้ายบ้านมาอยู่บ้านนอก เขาก็เลยได้ทำงานที่เรือนจำใกล้ๆบ้านนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ ว่าจะบอกเป็นบ้านตุ๊กตานะคะ เขาเรียกว่าหมู่บ้านตุ๊กตาเนาะ เพราะว่ามันเป็นบ้านโบราณ บ้านก็จะหลังเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ หลังเล็กๆ เป็นบ้านไม้เก่าๆ บ้านร้อยปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บ้านร้อยกว่าปี มีคนไทยอยู่นะคะ ในนี้มีคนไทยอยู่หนึ่งคนนะคะ ที่ว่ารู้จักนะมีหนึ่งคน นี่ค่ะ บ้านสวยงามนะคะ เป็นบ้านเก่าทั้งนั้นเลยนะคะ มันจะไม่มีตึกนะคะ มันจะเป็นบ้านของใครของมัน แต่ว่าบ้านหลังหนึ่งอาจจะอยู่สองครอบครัวนะคะ แบ่งกันคนละครึ่งบ้านอะไรเงี้ย ไม่งั้นก็แบ่งกันคนละชั้นนะคะ ถ้ามีสามชั้นก็แบ่งกันคนละชั้นเป็นสามครอบครัว หมู่บ้านเก่าแก่นะคะ หมู่บ้านเก่าแก่มากๆเลย นี่ค่ะ คนไทยอยู่ที่นี่ก็ต้องขับรถไปประมาณสิบนาทีนะคะ ไปทำงานอีกเมืองหนึ่ง อยู่อีกเมืองหนึ่งอยู่ไม่ไกลนะคะ ขับรถสิบนาทีก็จะเป็นเมืองใหญ่ อันนั้นเป็นเมืองที่บ้านว่าอยู่ตรงอีกเมืองหนึ่งนะคะ ขับรถสิบนาที บ้านว่าให้ ให้คนเช่านะคะ มันเป็นเมืองใหญ่กว่าเมืองนี้นะคะ เห็นไหมคะ เมืองนี้เราขับรถประมาณห้านาทีก็ ก็หมดเมืองแล้ว อันนี้คือสุดเมืองแล้วนะคะ อันนี้เป็นเขตอุตสาหกรรมของเมือง เขตบ้านมีแค่แป๊บเดียวนะคะ ถึงเราจะอยู่บ้านนอกนะคะ แต่ว่าสวัสดิการทุกอย่างนะคะ ดีหมดนะคะ ทุกอย่างเหมือนอยู่ในเมือง สวัสดิการดี แล้วก็เทศบาลดูแลประชาชนดีมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเล็กเนาะ มันเป็นเมืองเล็ก เทศบาลเขาก็จะดูแลดี ภาษีเขาเก็บได้ไม่เยอะ แต่ว่าเขาดูแลประชาชนเขาเป็นอย่างดีนะคะ ให้ดูบ้านหลังนี้เก่าๆเห็นไหม เดี๋ยวเขาก็ประกาศขายนะคะ บางคนเขาซื้อบ้านเก่าไปทำใหม่ เดี๋ยวเขาประกาศขาย ให้ดูนะคะ แค่นี้เองนะ หมู่บ้านมีแค่นี้ สุดหมู่บ้านแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะออกกลับเข้าเมืองหลวงแล้วนะคะ มันมีทางให้เข้าสองทางนะคะ เมืองนี้ จะเข้ามาทางนู้นนะคะ เข้ามาทางนี้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาทางนี้ก็ได้ นี่ค่ะ ทางเข้าสองทางเป็นทางเข้าแบบวนได้นะคะ ขับรถวน อากาศไม่ดีนะคะ ฝนตกทั้งวันเลย แสงแดดไม่มาหาประเทศไอซ์แลนด์นี่หลายวันแล้วนะคะ มีแต่ฝนตกทั้งนั้นเลย ฤดูร้อนของไอซ์แลนด์ไม่มีแล้วนะคะ เปลี่ยนแปลงไปหมด เขาบอกว่าน้ำแข็งขั้วโลกเหนือมันละลายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งของ ของประเทศไอซ์แลนด์เอง หรือว่าน้ำแข็งของประเทศกรีนแลนด์นะคะ แผ่นน้ำแข็งอะ แผ่นเปลือกโลกที่เป็นน้ำแข็งขาวๆอะนะ มันละลายแล้วก็ฝนก็จะตกเนาะ อากาศมันก็จะแปรปรวน จากที่เคยฝน จากที่เคยหนาวนะคะ มันก็จะไม่ค่อยหนาว จากที่เคยหิมะเยอะๆ มันก็จะไม่เยอะนะคะ ฝนมาแทนนะคะ ตอนนี้ แทนที่จะเป็นฤดูร้อน กลายเป็นว่าฤดูฝน แปรปรวนมากนะคะ แล้วฤดูร้อนนี่ คนที่เขารอคอยมาทั้งปีนะคะ เรามีฤดูร้อนสองเดือน คือเดือนกรกฎา มิถุนากรกฎา นี่จะหมดมิถุนาจะมากรกฎาจะเข้ากรกฎาแล้วนี่ แดดยังไม่มาเลยนะคะ แสงแดดยังไม่มาถึงเราเลย อากาศเปลี่ยนแปลงทั่วโลกนะคะ ไม่ชอบใจเลยประเทศนี้ ไม่มีแสงแดด คนเขาก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันนะคะ ซะเยอะเลย ส่วนมากจะไปประเทศใกล้ๆนะคะ สเปนอะไรเงี้ย เดนมาร์ก สวีเดนอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากเจอแดดเยอะๆก็ไปสเปนนะคะ แต่ว่าจะไปสวีเดนนะคะ แต่ว่าจะไปสวีเดนนี่แหละ อีกไม่กี่วันนี้แหละ ก็จะบินแล้ว บินไปหาแสงแดดซะหน่อย ไปเอาความร้อนซะหน่อย อยู่ประเทศนี้ไม่มีเลยนะคะ ให้ดูน้ำนี่ อันนี้เป็นน้ำจากธารน้ำแข็งนะคะ เป็นแม่น้ำนะคะ จาก จากธารน้ำแข็งที่ไหลมาฝั่งทางนี้นะคะ แล้วฝั่งสะพานตรงนี้เป็นทะเลนะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันไหลออกทะเล แค่ลอดใต้สะพานนี่ก็เป็นทะเลแล้วนะคะ น้ำมันไหลมาจากธารน้ำแข็ง มันสวยนะคะ แต่ว่าอากาศมันหนาวค่ะ มันไม่เป็นตาที่เราจะออกไปเที่ยวที่ไหนเลยนะคะ หน้าร้อนแบบฤดูร้อนแบบเสียไปฟรีๆเลยอะ ไม่ได้อาบแดด ไม่ได้แบบ เอาแสงแดดไม่ได้ไปนั่งชายหาดเดินชายหาดอะไรเงี้ยไม่มีสิทธิ์เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแดดแล้วอากาศมันหนาว ถ้าฝนตกนี่มันก็หนาวเนาะ มันก็เดินลำบากเหินลำบากเดินทางลำบาก วันนี้ว่ามีธุระสำคัญนะคะ ก็เลยต้อง ต้องออกเดินทางมานะคะ ทั้งๆที่ฝนตกนะ ความจริงวันนี้นอนอยู่บ้านก็ได้ แต่ว่ามีธุระก็เลยต้อง ต้องมานะคะ ให้ดู เราก็ เราก็อย่าไปคิดว่ามันอากาศแย่เนาะ เราคิดว่าเราได้ออกมาขับรถ ได้ดูวิวเนาะ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีแดด มันก็จะครึ้มๆอย่างเงี้ยนะคะ ท้องฟ้ามันก็จะครึ้มๆตลอด ฝนตกอย่างเงี้ยตลอดตลอดเลยนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะปั่นจักรยานนี่ลำบากเลยนะคะ ถ้าคนที่เขามาเที่ยว ปั่นจักรยานรอบประเทศเนี่ยยากเลย เพราะว่าอากาศไม่ดี นอนก็ลำบากนะ ถ้าปั่นจักรยานน่ะ ดูค่ะ อากาศ แต่สวยนะคะ ต้นไม้ข้างทางก็สวย ตอนนี้เป็นเวลาเกือบๆจะหนึ่งทุ่มนะคะ ใกล้ๆจะหนึ่งทุ่มแล้ว ฤดูร้อนอย่างนี้มันจะไม่มีกลางคืนนะคะ มันจะแจ้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝนมันก็จะอย่างนี้แหละ เมฆครึ้มมันก็จะอย่างนี้แหละนะคะ มันก็จะไปปล่อยอ่อยๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ว่าฟ้ามันจะไม่มืดดำสนิท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แจ้งแบบนี้แหละ ประเทศขั้วโลกเหนือ ใช้ชีวิตลำบากนะคะ ต้องปรับตัวทุก ทุกๆนาทีนะคะ บางทีเราออกจากบ้านมานี่เราใส่รองเท้าแตะนะคะ ไปเดินห้างแป๊บหนึ่งออกมาเนี่ยฝนตกแป๊ะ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 ก็มีนะคะ อากาศ อากาศไม่ดีต้องทำใจนะคะ อยู่เมืองนอก ให้ดูสถานการณ์อากาศขั้วโลกเหนือนะคะ บ้านคนไม่มีนะคะ บ้านคนจะอยู่เป็น เป็นหย่อมๆเท่านั้นนะคะ คือเทศบาลเมืองไหนก็อยู่ตรงเทศบาลตรงนั้นนะคะ ไม่มีแบบอีเลียอีลาดกลางทางอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีซอย ไม่มีอะไรที่อยู่ข้างทางนะคะ เขาห้ามสร้างมั่วตัวนะคะ ไม่ใช่ว่ามีที่ตรงไหนก็สร้างได้ตรงนั้นนะคะ มีที่ตรงไหนสร้างไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่เขตที่อยู่อาศัยนะคะ ต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ไม่ได้มาสร้างปุ๊บสร้างปั๊บแบบมีลูกห้าคนแบ่งที่ให้ลูกแล้ว ลูกอยากสร้างตรงไหนก็ได้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ขออนุญาตเทศบาลนั้นๆก่อนว่าเราจะมีสิทธิ์สร้างตรงไหน แบบแปลนที่เราส่งไปจะผ่านไหมนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยจะผ่านไหม แล้วก็เทศบาลจะมาเอาขยะมาเก็บขยะให้คุณได้ไหมนะคะ ท่อน้ำร้อน ท่อน้ำเย็นจะเดินมาถึง มาถึงบ้านของคุณมาถึงที่ของคุณไหม ไฟฟ้าจะถึงที่ไหมอะไรเงี้ยนะคะ โอ้ต้องขออนุญาตเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าเราซื้อที่ดินเปล่าๆ ที่ดินเปล่าๆมันก็ราคาถูก แต่ว่าค่าลงน้ำลงไฟค่าน้ำร้อนอย่างเงี้ยมันยากมากนะคะ มัน มัน มันแพงแล้วก็มันหาช่างทำให้เรายาก ถ้าเราซื้อแบบที่ดินสำเร็จรูปที่เขามีน้ำมีไฟให้เราพร้อมเนี่ย โอเคเลยอะ แต่ว่ามันก็อยู่ไกลไง มันก็จะไม่ได้อยู่ใกล้ๆแบบนี้นะคะ ถ้าใกล้ๆอย่างนี้ที่ดินมันก็แพงนะคะ แล้วเขาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยขายนะคะ ว่าจะให้ดูเห็นไหม อันนี้เป็นแบบบ้านซัมเมอร์นะคะเนี่ย บ้านซัมเมอร์ที่ ที่ไม่ได้อยู่อาศัยเป็นประจำนะคะ เขาต้องลงทะเบียนเป็นบ้านซัมเมอร์นะคะ บ้านพักร้อน เพราะว่าแถวนี้ไม่ใช่เขตเทศบาลที่จะมีสาธารณูปโภคให้คุณนะคะ ถ้าเราซื้อที่ไกลๆนะคะ เราต้องลงน้ำลงไฟนะคะ แต่มันก็เสียเวลาไกลแบบไกลเกินก็ ก็เหนื่อยหน่ายที่จะขับรถไปนะคะ บ้านว่าอยู่ในเมืองนะคะ ในเมืองหลวง แล้วก็บ้านอีกหลังหนึ่งนี่อยู่ อยู่ใกล้ๆเมืองเมื่อกี้ที่เราขับผ่านมานะคะ ให้ว่าให้คนเช่านะคะ แต่ตัวเราอยู่ในเมืองหลวงนะคะ ให้ดู นี่ค่ะ ถนนอันนี้มันจะไปขึ้นเขานะคะ เดี๋ยวว่าจะต้องขึ้นเขาที่มองไม่เห็นเนี่ย ที่ ที่เมฆมันคุมเขาเนี่ยค่ะ ต้องขึ้นเขาผ่านไปถึง ขับรถอีกประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ จะถึงบ้าน นี่ค่ะ ให้ดูวิวข้างทาง มันก็จะไม่มีบ้านคนเห็นไหมคะ สังเกตได้เลยไม่มีบ้านคน เพราะว่าเทศบาลไม่อนุญาตให้สร้างบ้านนะคะ ก่อนที่เขาจะให้เราสร้างบ้านได้ เขาต้องดูก่อนว่าเขตตรงนั้นน่ะ มีอันตรายหรือเปล่า แล้วก็มีบ่อน้ำร้อน มีเส้นทางกระแสน้ำร้อน มีเส้นทาง เอ่อ แผ่นดินแยกไหม แล้วก็แผ่นดินตรงนั้นจะมีแบบเป็นความเสี่ยงที่ภูเขาไฟจะระเบิดได้ไหมนะคะ เขาต้องแบบดูแบบอย่างละเอียดนะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของ ของคนที่จะอาศัยอยู่ในเขตนั้นนะคะ เขาถึงจะอนุญาตให้สร้างบ้านได้ ไม่ใช่นึกจะสร้างตรงไหนก็ได้นะคะ ลำบากเลยนะ คนที่มีที่อ่ะ คนที่มีที่ที่นี่เหมือน เหมือนมันไม่มีราคาน่ะ มันขายยากไง ไม่มีใครซื้อไง มีที่ที่บ้านนอกอ่ะ อู้ ถ้าขายได้แบบ ถ้าขายได้นี่จะต้องดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่เป็นที่ต้องการของตลาด ตลาดคนซื้อเขาไม่ต้องการ เขา เขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อแบบนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ย นอกจากว่าเออขายถูกๆทิ้งๆที่ซื้อนะคะ น้าสาวว่านะเขาซื้อบ้านซัมเมอร์เนาะ ซื้อบ้านพักร้อนน่ะ เขาซื้อนั้นตอนที่ ตอนที่มันราคาดีนะคะ เขาก็เลยได้ราคาถูก ถูกมากๆเลยนะสายว่าซื้อ คือเหมือน เหมือนกับว่าเราซื้อที่แล้วได้บ้านฟรีอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าในที่นั้นมีบ้านมีอะไรแบบ มีน้ำมีไฟครบทุกอย่างเลยนะคะ อันนั้นนะสายว่าโชคดีได้จังหวะ ได้จังหวะดีที่คนขายเขาอยากขาย แกก็เลยได้ของราคาถูก แต่ว่าก็เลยแอว่าก็ไม่เอาบ้านซัมเมอร์ แอว่ามาเลือกเอาบ้าน เอาบ้านที่คนอาศัยอยู่ในเมืองนะคะ เออ ก็เลยได้บ้าน ได้คนละหลังนะสายว่าได้บ้านซัมเมอร์ แอว่าได้บ้านเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ให้คนเช่า ตอนนี้คนเช่าอยู่นะคะ เราก็เก็บค่าเช่ากิน น้าสายว่าก็เป็นบ้านซัมเมอร์ สบายๆไว้ไปพักผ่อนแล้วก็ แบบมันขับรถไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลจากในเมืองขับรถประมาณชั่วโมงครึ่ง ของน้าสายว่านะชั่วโมงครึ่งบ้านซัมเมอร์ แต่ของไอ้ว่าขับมาห้าสิบนาที ห้าสิบนาทีก็จะถึงอพาร์ตเมนต์นะคะ สบายๆนะคะ ถนน ถนนดี ถนนดีมากๆเลย และบ้านน้าสายว่าก็ได้จังหวะเขาขายถูกก็เลยได้ซื้อถูกๆนะคะ ซื้อเหมือนซื้อที่ได้บ้านฟรีนะคะ เพราะว่ากว้าง อาณาเขตกว้างมากเลย เป็นที่ดินที่ดีแล้วก็อยู่ใกล้ๆติดถนนใหญ่ด้วยนะคะ คนขายเขาคงจะมีปัญหาทางด้านการเงิน เขาก็เลยขายถูกทิ้งๆไปนะคะ แล้วน้าสายว่านี่เขาก็เร็วเนาะ เขาดูพอดีเลย เขาก็เลยซื้อเลยนะคะ ง่ายๆเลยตอนนั้น แต่ว่าจะให้ดูนะ แถวนี้ไม่มีบ้านคนนะคะ เพราะว่ามันขึ้นเขาแล้วนะคะ ห้าม ห้ามสร้างบ้านบนเขานะคะ เห็นไหม ไม่มีที่อยู่อาศัย แล้วขับรถก็มีเส้นทางเดียวด้วย สวนไปแล้วก็สวนกลับนะคะ ไม่ได้มีหลายเลนนะคะ อันนี้เราขึ้นบนเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวสัญญาณมันจะไม่ดีนะคะ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ขึ้นรถมาด้วยนะคะ ขึ้นรถติดตามมาจนจบคลิปเลย ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวว่าไปหาทุกคนนะคะ ที่เขียนไว้ในข้อแสดงความคิดเห็นนะคะ เดี๋ยวว่ากลับไปหาทุกคนนะคะ ไม่ต้องกลัว กลับไปหาทุกบ้านอยู่แล้วนะคะ เขียนมาเขียนกลับค่ะ ไม่โกงค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ